สวัสดีค่ะ นัทค่ะ วันนี้เจอกันในคลิปที่อยากจะมาแนะนำเอ่อ Hadalabo นะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้สีขาว ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ อันนี้ซื้อที่เซเว่นนะ เอ่อ ใช้มานานแล้วตัวนี้ชอบมาก เป็นพิเศษ เพราะว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งแล้วก็ เอ่อ ต้องการความ เอ่อ การบำรุงที่ล้ำลึกที่สุด วันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีใช้ให้ดู เอ่อ เคยเห็นคนรีวิวเยอะแล้วนะคะ นี่ขอ ขอรีวิวอีกตัวนึง คือตัวนี้ชอบเป็นพิเศษ คืออยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ เอ่อ ผิวแห้ง หรือว่า อืม แต่งหน้าไม่ค่อยติด หรือว่าทาแป้งไม่ติดอะไรเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้นะ ก่อนที่จะลงครีมบำรุงนะคะ ลองดูนะ หยด หนึ่ง สอง สาม เวลาไปนะ รูขุมขนมันจะกระชับนะคะ แล้วเวลาทาลงครีมบำรุงลงไป มันก็จะได้ผลดี แล้วก็เวลาที่เราแต่งหน้าทาแป้งลงไปอ่ะ ตรงที่มันเป็นรูขุมขนตรงเนี้ย มันจะเรียบเนียนขึ้นอ่ะ แล้วแป้งก็จะติดดีด้วยนะ ทีนะ เอาจนจนแบบว่าแห้ง ต้องทิ้งให้แห้งก่อนนะ เคล็ดลับก็คือต้องกดตบ แต่ไม่ใช่ตบแรงๆนะ ต้องตบเบาๆ แล้วก็ใช้วิธีกด กด กดลงไปแบบนี้ ถึงจะโอเคนะคะ เพราะว่าถ้าเราแบบทา ทา ทา ทาเสร็จแล้วทีนี้ทิ้งไว้ให้มันแห้ง ไม่ค่อยดีอ่ะ ปล่อยให้เขาซึมเองอ่ะ สู้เราแบบใช้มือ กดแบบนี้ไม่ได้อ่ะ เลิฟมากตัวนี้ เพื่อนๆน่าจะลองซื้อมาใช้ดูนะ ตัวเองใช้มานานมากแล้วอ่ะ ชอบ ชอบพิเศษ ชอบมากเลย love love อืม อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้นะคะ Hadalabo สีขาวสูตรสำหรับคนผิวแห้งถึงผิวธรรมดา เอ่อ เอาไว้คลิปหน้าไม่แน่อาจจะเอาสีแดงมารีวิวให้ดูอีกทีเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย